ตะกี้ว่าอยากให้เด็กน้อยไปโรงเรียนก็มันกระเทินแล้วว่ามื้ออื่นจั่งไปเนาะให้มันแล้วซะก่อนว่าเราก็บ่มีคนหลาย น้องลีก็บ่ได้มา จักหายไปไสมิดไสม้อย ก็สิเกี่ยวให้มันแล้วเกี่ยวตัวนี้หาหาเพลหาเที่ยงก็แล้วล่ะ
แน่นะฮะนะแม่เฒ่าก็เอาไปก่อน
เกี่ยวหาเพลหาเที่ยงก็แล้วแล้วพี่น้อง
ลงมา
ก็อากาศดีพี่น้องก็คือกับยามเกี่ยวข้าวอยู่เพราะว่าอากาศมันดีเด้ลมแรง ลมพัด ลมพัดลมพัด
เขาก็เห็นอยู่แหละเรียกมาก็เห็นอ้าว
เบิ่งคือสิ เบิดนี่ตีไว้ประมาณห้าสอบพู้นใด สิบ่ได้บ่ห้าสอบ
อ่า ที่ให้เดียว
อืม มันก็
ถ้าเลย
งามของมันอยู่เด้
ลมเลย
งามของมันอยู่พอดีห่วงกับลำก็เสมอกัน
อ้าวอ้าว เดี๋ยวไป
สวัสดีเด้อพี่น้องเกี่ยวของกันเด้อ
ขี่เครื่องบินมาเกี่ยวซอยไง
พวกปลาลูกมาเกี่ยวข้าวซอยหน่อยแม่ ขี่เครื่องบินมาเด้อปลาลูกเอ้ยมาเกี่ยวข้าวซอยแน่ เกี่ยวข้าวซอยหนูแน่จ้า
สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวขอน้ำนองเนยเด้อ
มีหน้าลมแห้ง
ลงน้ำบ่ได้เด้อเนยหาลมบ่ได้สูงไม่ไหว ได้เก็บนิ้วก้อย จอยก็ไปเอ็น บ่มาอีกล่ะ
เมื่อยน้ำละ เมื่อยแล้วไปเห็นเรียกว่าได้ก็
ผัดเบิกไปละง่าย ตอนเบิกละง่ายเบิดแต่สกินเบิดแล้วบ่มีแห้งโอ้
จงไหวนักเนาะ
ว่ายังเขาบอกเขาเนี่ย ยังได้เนาะ เอา เอาที่จิตได้ ป้าทุก จะได้ลอยเบิด เขาใหายเขานี่เขาว่าเขาเฮ็ดงาน เขาใหาย เขาแพงค่ะ
ตะกี้นะให้สี่ร้อย
เขาแพงค่ะค่ะมาใหายร้อยหนึ่งก็ใหายแต่มือนะเขา
สี่ร้อยสี่ร้อยไปขายสี่ร้อยเก้าบ่
เบิด แล้วก็เบิด
อ้าวอ้าวลมอีกแล้ว เออจะไม่เท้ากูจะลม
ว่าจะปล่อยทำไมปล่อยเอาปล่อยเอาโซ่ข่อยอยู่ มึงเด้อ
นั่งบัดลมฮักคือเบา
พวกขาวอย่าเกี่ยวเด้อแต่ขาวขาเกี่ยวมาพลุง ขาวมันสามฉันมันมกเว้ย
ให้ลงแล้วมีปลาดิบ่
นี่ค่ะลูก มีปลาดิค่ะลูก กูไปเกี่ยวขนาดนี้จะมาน้ำข่อย
เป็นยัง
เกี่ยวคนละส่วนนี่เลย ยาปลาตัวก็มาเกี่ยวขางนี่พอได้ลงไปน้ำบ่ได้มันหลมเกิน สูบบ่ไว้พอได้สูบบ่ไว้
อ่ะเป็นยังเป็นยังแบบนี้ เป็นยังแบบนี้
มันจะล่มเด้อ กุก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 
ชั่วบ่ได้ไทยได้เนาะค่ะดำเลยเลยเนาะ
คือว่าบ่
เออ
ไทยอยู่บ่
ไทยบ่วะ
ให้น้อยนึง
ไทยแต่หุดบ่ ไทยแต่หุดแล้วก็ไทยแต่ขางนี่
ไทยอยู่บ่
ไทยแต่ขางมันบ่ล่มนี่เด้ขางนี้ลากเลย
มันล่ม
ให้น้อยหนึ่ง จะไปคุณเลยไหมคะ
หัวคอย มาเด้อมาเด้อมีหนูวะ หนูมีวะ
มีนกผูกบ่ นกผูกคือบ่ว่าอยู่ว่าป่าแบบนี้เนาะ เฮ็ดทางพอได้บ่ใช้กับดัก
นี่
นักเด้อแบบนี้ก็ไม่ใช่ของมันเล่นๆหมากนักเด้อ
เอ๊ะว่างนี่นะ
เอาจ้า เอาอะไรนะ เออ
เป็นยัง
เออเออ ฮะ เป็นอะไรวะ
อ้าว
ติดลมบ่ เขาว่ามันแตกกอกว่าอัน เขาที่ว่างามๆอยู่ได้เลย
อืม
บ่รู้กอน่ะเป็นสิบกว่าลำ สิบกว่าห่วงพู้น บางกอน่ะสิบห่วงสิบกว่าห่วง
ได้ที่ตัวมัน
อืม ถ้าแม่นมันบ่ติดเพลี้ยบ่ติดอันนั้นโอ้ยแฮ่งก็งามข้าวหยังอันนี้น่ะ
โอ้ย ก็เขาคือตัวลุ่มเด้กูมาสานแต่มันบกกว่าคือ สานใส่ตัว
อืม
ไปถ่ายด้านที่ล่างเอาไปตะเกียงน้ำรัง แล้วกูก็บุกว่า กาขึ้นเลือกเอามาใส่ที่ว่า
กะใครเหรอ
กาขาวๆเขาได้เหลือตัวบ้า
รับต่างกัน
อืม มันสิลำหน่อย
เออไม่ได้ไปดึง
อย่าใส่นะคือบุตรเลย ต้องใส่
มา หน่อยมาแล้ว ได้พลังอยู่บ่เนาะ ฮะ โอ้ยตั้งตั้งไว้ซื่อๆนี่แหละ ตั้งให้เจ้าถาม
ให้ตู้ทามเจ้าเจ้าขึ้นมาเหิงแท้
เจ้า เจ้าคือมาเฮิงแท้
เจ้าคือเฮิงกับบ่ว่าสิ เจ้าคือบ่ฮอดเจ้าคือมาเฮิงแท้ เจ้าคือเฮิงแท้จังมาฮอดก็บ่ว่าเว้าก็บ่สุด
ผู้ใดเนี่ยเคยเกี่ยวข้าวน้องคอมเมนต์มาบ้างแหน่ ผู้ใดเคยเกี่ยวข้าวเนี่ย
จะไปบ่เคยเกี่ยวกับบ่ฮู้
มีแต่ห้อยเนี่ยบ่ได้ห้อยยังได้นี่ ห้อยตีดปุ๋ยเด้นี่ ห้อยตีนเนี่ยนะ เหยียบไปเหยียบมา
ให้ให้ให้งาน
ฮะ
นี่ถือว่าให้ให้บอกงานให้บอก
ให้เอิ้นใส่บ่
ฉันก็เขาฉันอยากเขาอยาก
มัดเข่านะ
เจ้าอันอะไร
โอ้ยบ่ว่างว่ะ
แล้วก็แล้วเดี๋ยวเจ้าก็ไปเฮ้ยมันก็สิเทิงบ่ได้ประมาณเจ้าก็ช่วงแรกเจ้าก็ไปหับจ็อบ
ที่ เกี่ยวง่าย
แล้ว
เกี่ยวอยู่บ่
ไอเดียวนี่แหล้ว
มันเนาะมันเขาเกี่ยวไป
มื้ออื่นก็ได้มัดมันนี่
เรื่องนี้มัด
มาเด้อเหนื่อยเด้อ
บ่ให้มัด เฮ้ย
เจ้าได้มัด
ให้มึงแล้วมัด
เจ้าได้มัด เด็กน้อยมัดบ่เป็น
เนี่ยที่เห็นมัดอยู่
อืม
มึงจะมาตัวกูบ่อีก
อืมที่มัดก็ผูกนะแต่ก็ดี
อืม
กลัวบ่ให้มัดบ่อยากมัดกลัวบ่ให้มัดบ่อยากมัดมัน
มันก็ตึงอยู่ห่วงมันน่ะ
เกี่ยวหน้าลม
นะห่วงบ่ใหญ่
ตายลุง
เกี่ยวหน้าลมเกี่ยวหน้าลม ไม่ได้ราคาเงิน
เมื่อย
เก็บ เก็บไปใส่ เก็บห่วงเขานะ อืม อ๋อพ่อเคยหลับแล้วบ่ปานใด อืม
อันนั้นเด้ผมเคย ผมเคย
เลย
จะบ่ได้เงยเก็บนะ
ให้มันก็เก็บไปเก็บไปเลยมันมัดเลยก็ได้ ทุกคนเลยเขาบ่ได้เงยยาก
แต่ว่าผู้เฮาเว้านี่เซียนตัดนี่ถือว่า ก็เหียบ่มันก็เหียอยู่แต่ว่ามันก็จะส่วนน้อยหั้นนะ
เอาตัดเป็น
ผู้ตัดเป็นพรก็เป็น <laughs> ตัดเป็นพรให้เลย
ไล่แล้วว่าเขาเหี่ยวอยู่ปานนี้
เออ
โอ้เขาจะดูอะไร
ให้ตัดให้ก็ตัดทั้งลูกนะ กับอันเที่ยวกับบริเที่ยวนี่เอาได้ดี
โอ้เอาไปเที่ยวเลยคน
บ๊ายบาย
ท้องฟ้าเปิดมื้อนี้เนาะ พอพายุสิเข้าช่วงใดแล้ว
เอาเลย
อะไรเลยมันจะเอา
คือเขามาใครให้ตู่ตู่นี่จะฆ่าเนาะ
ขับรถไถไปเท่ๆนะขับประตูแล้วไปเลย
นี่คือครับพี่โก้เรื่องนี้เขาจะมี
<laughs> บูไปเลยบ่
เขาทำใคร มันก็บ่ทำเขาบ่เขาแล้วเขาจะเลิกไปก็บ่ไหน มันก็คิดตรงนั้นเขาเขาเขาก็บ่กล้าเอาเลย คิดอะไรอยู่
ลุยพี่น้องเอ้ย
มาเกี่ยวมาทำเกี่ยวยังให้เขาน่ะ
มื้อนี้คือสิแล้วอยู่ดอก
คือว่าเที่ยวเขาเกี่ยว เขาเขาบ่ได้เลยเด้อ ที่บ่เอา บ่แล้วฉันบ่ได้จ้างนะ ช่วย มันมาช่วย ตรงนี้จ้างนะไอ้เกี่ยว
มามันก็บอกว่าเขาเที่ยว
นี่
เสียงดิ้นแตรบๆอยู่มีปลาแท้ๆนี่นะ
โอ้ไปเคยอยู่เขา
สงสัยมีปลา
เที่ยว มันก็จำเป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือฉันก็บอกว่าบ้านนะที่แบบนี้
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เกี่ยวข้าว อู้แบบนี้นะยามเกี่ยวข้าวมันต้องล่มต้นธงแบบนี้ไหม
จัดผมมาอะไรเนาะ
อืม น่าสิมาอยู่ดอกทีมนี้ก็มา ทีมหาเราอันเหยียบฟ้อนเขาปุ้ย คือตุ้ยแท้ดิปา ลุยอยู่บ้านนี้ บ่แม่นอีช้างอโรดบ่แม่นโตนาค พอกันใหม่น้องเอ้ยขอบคุณหลายที่มารับชม บรรยากาศยามสวยๆเนาะ